พาคุณผู้ชมไปเยือนแหล่งผลิตโคมล้านนาที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงใหม่นะคะนั่นก็คือชุมชนบ้านสาตรหลวงนั่นเองนะคะพบว่าตอนนี้ออเดอร์ของโคมล้านนานี่นะยอดพุ่งถล่มทลายหลังจากผ่อนคลายจากสถานการณ์โควิด -19 นั่นเองค่ะ มาแล้วนะคะนี่เลยนะคะโอ้โหบ้านแต่ละหลังในหมู่บ้านนี้เนี่ยเขาขายโคมกันแบบนี้เลยนะคะโคมล้านนาค่ะเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หมู่บ้านเมืองสาตรหลวงนะคะตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่รู้จักกันว่านี่เป็นแหล่งผลิตโคมล้านนาแล้วก็โคมผัดแหล่งใหญ่แล้วก็เป็นแหล่งผลิตที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าชาวบ้านเกือบทุกหลังคาเรือนคุณผู้ชมคะยึดอาชีพผลิตโคมล้านนาขายแล้วก็ในช่วงนี้ค่ะใกล้เข้ามาแล้วสำหรับเทศกาลลอยกระทงค่ะจึงทำให้มียอดสั่งเข้ามาจำนวนมากเพื่อนำไปประดับตกแต่งตามอาคารสถานที่ในประเพณียี่เป็งนางสาวพนิกากฤษณาจันทีวารีนะคะ อายุ 37 ปีค่ะชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาบอกให้ฟังนะคะคุณผู้ชมว่าหมู่บ้านนี้ เอาจริงๆนะคือเป็นต้นตำรับการผลิตโคมล้านนาแห่งแรกเลย เมื่อถึง ช่วงเทศกาลนะคะเขาก็จะผลิตนะโคมล้านนาเนี่ยนะแล้วก็เอามาวางขายเอามาแขวนสีสันสดใสเนี่ยหน้าร้านให้เป็นที่สะดุดตาของลูกค้าแล้วก็เขาขายในราคาต้นทุนนะคะหรือว่าราคาส่งซึ่งนับว่าเป็นราคาที่ถูกกว่าที่อื่นด้วยนะคะ อย่างนี้เลยคุณผู้ชมคะ โคมขนาด 6 นิ้วนะคะคุณผู้ชมราคาขายนะคะเขาอยู่ที่ลูกละ 35 บาทนะถึง 38 บาทด้วยกันถ้าใกล้ช่วงเทศกาลนี่นะโอ้โหราคานี่นะเขาก็จะพุ่งสูงไปอยู่ที่ 40 ถึง 45 บาทส่วนราคาโคมล้านนาปีนี้นะคะปรับขึ้นบ้างเล็กน้อยตามต้นทุนนะคะทั้งไม้ไผ่แล้วก็กระดาษค่ะราคาเริ่มต้นตั้งแต่ขนาดเล็กลูกละ 35 บาทไปจนถึงหลักร้อยหลักพันกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนที่นี่เลยคุณผู้ชมที่แพงที่สุดเดี๋ยวก็จะเป็นโคมผัดขนาดใหญ่แบบหมุนได้ราคาประมาณ 10,000 บาทต่อลูกโอ้โหคุณผู้ชมเขาขาย 10,000 บาทเลยละค่ะ นอกจากชาวบ้านที่นี่นะคะจะผลิตตามคำสั่งซื้อล่วงหน้าแล้วนะคะก็ยังผลิตอีกส่วนหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเพราะราคาดีจริงๆนะรายได้ก็เยอะแล้วก็เอาไปวางขายหน้าร้านด้วยโดยเกือบทุกบ้านนะคะเขาก็เร่งผลิตโคมล้านนาเพื่อขายมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นแล้วนะคะคุณผู้ชมจนทำให้เป็นที่รู้จักค่ะ แน่นอนนะคะว่าแต่ละปีเนี่ยก็มีทั้งลูกค้ามาหาซื้อไปตกแต่งบ้านรวมทั้งพ่อค้าที่ซื้อไปขายต่อก็มีเหมือนกันซึ่งปีนี้นะคะก็มียอดสั่งซื้อโคมประเภทต่างๆเนี่ยดีขึ้นมากหลังจากผ่านพ้นสถานการณ์โควิดนั่นเองนะคุณผู้ชมก็ไปร่วมงานกันได้นะคะงานประเพณียี่เป็งที่นี่เนี่ยเขาเริ่มจัดนะตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายนเน้นย้ำอีกครั้งนะคะเมื่อตอนต้นนะ 7 พฤศจิกายนนะคะแล้วก็งานประเพณีลอยกระทงนี่มีขึ้นวันที่ 8 พฤศจิกายนนั่นเองนะก็นี่แหละค่ะประเพณีลอยกระทงหรือว่ายี่เป่งของชาวเหนือนั่นเองก็ไปร่วมงานกันได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ